เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะ จะบอกว่าวิวดีมากเลยอะ
มา มาเพชรบุรีต้อง
เขื่อนแก่งกระจานนะคะ
ฮะ กินเปล่ากินแค่สั่ง
จะบอกว่ามันมันสวยมากอะมันสวยแบบสุดลูกหูลูกตา คุณพ่อมานี่แล้ว นี่คุณพ่อพามาเที่ยวนะคะ
ตั้งแต่ตัวเท่านี้นี่ตัวสูงกว่าพ่อแล้ว
ลูกเคยมาไหม
มาเคยสิโหไม่มีไม่มา มากับพ่อผมไม่มีไม่ได้มา
เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆ สวยมากอะ Daddy Hello
เดี๋ยวจุดตรงนู้นน่ะถ้าเขาไม่ให้ลงไปด้านนู้นนะต้องกลับรถเดี๋ยวทิ้งระยะหน่อย
โอเคค่ะ
ดูกันมันต้องต้องกลับรถแล้วลงทางเดิม
อ่าฮะ สวยมาก
เนี่ย เขาจะพาไปนั่งแต่พ่อไม่เคยนั่งอ่ะ
เออเขาไปมีคนบอกว่าให้ ให้เช่าเรือนั่งไปดูลิงว่ายน้ำด้วย
เออ
<laughs> แต่คงไม่ได้ไป ร้อน
ไม่เรื่องยาวแล้วไม่
เขื่อนแก่งกระจานนะคะ เพชรบุรี
เขื่อนดินเขาเรียกเขื่อนดิน
เขื่อนดินนะคะ
เนี่ยดูประวัติ
Oh wow, this is a lake, huh?
อือฮึ
It looks like it's not a lake, dude. This is a big lake. I mean, how big?
ไม่รู้ กินน่ะ
และตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขาใช้น้ำจากเขื่อนมาผลิตไฟฟ้าตรงนี้นะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง จากเมื่อกี้
No.
ทำความเคารพไง มามายืนเยอะเปียก
สนาค่ะมันเปียกลูกตรงนั้นอะ
เดี๋ยวนะ เปียกชอบจริงๆมามาถ่ายรูปเนี่ย picture กัน มาเดี๋ยวนะมาสายสามมาเออเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวนะ
ชนะมานี่มันเปียกลูก มาถ่ายรูปกับคุณตาติ๊กเลย
มาสายสามมา
แล้วตอนนี้ก็อยู่ตรงโซนอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ เป็น National Park นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เขื่อนแก่งกระจานนะคะ ตรงนี้เป็นโซนอุทยาน นี่ ใหญ่มาก สนะค่ะ วันนี้เรา <laughs> พาไปดู นี่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ ใหญ่ที่สุดในสยามเลย แต่ก็ใหญ่จริงแหละ ใหญ่มาก เขาก็จะมีเรือด้วย เมื่อกี้เขาบอกว่าเรือไปดูลิงดำน้ำ นี่ตรงนี้